จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องช่อนชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ช่องน้องช่อนชาแนลก็มีแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ของคืนวันเสาร์ที่ 16 เมษายนก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้าก็จะเป็นแนวทางของดาว VIP ดาวเดียวเนาะ แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องช่อนชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้า ก็ขอให้ซอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องช่อนชาแนลอีกช่องหนึ่งแน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางเราก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนนอกจากของดาวโจนส์ที่เราให้ไปวันที่ 15 เมษายนเนาะว่าผลออกตัวใด จากที่เราให้ไปนอกจากเราก็ให้ฟัน4วิ่งรูด5กับ4ผลที่ออกมาบนออก 282 หลังออก 06จ้ะสำหรับเนาะขอไปจากสำหรับดาว VIP เนาะจ้ะเนาะเฮากับบ่เขาเนาะจ้ะก็มีเขาบ้างหลุดบ้างก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะ กับเบิ่งรายงานผลกันไปแล้วก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ของคืนวันที่ 16 เมษายนเนาะจ้ะว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จากก็มาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ของคืนวันที่ 16 เมษายนเนาะจ้ะ เฮากับมีแนวทางให้ก็จะเป็นของดาว VIP เนาะจ้ะเนาะก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่น6กับเด่น7ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนไก่ฟัน6วิ่งรูดก็ให้7กับ6ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้63 64 65 66จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้73 74 75 76จ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะแต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเขาบ้างหลุดบ้างเฮาก็จะแนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจากตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่งเฮาก็เบิ่งแนวทางกันไปแล้วเนาะจ้ะเป็นจังได๋แน่เนาะจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ของคืนวันที่ 16 เมษายนกันไปแล้วเนาะจ้ะเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันแล้ว มีตัวมักตัวชอบ ถูกอกถูกใจกันบ่เนาะจ้ะ มักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางใด เพื่อเฮาสิได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบา ตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า